ของสดใส ซึ่งตอนนั้น ยังใช้นามสกุลว่าร่มโพทอง มันยังไงครับร่มโพทองกับรุ่งโพทองมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ ก็ดังที่ได้บอกนะครับผมประกวดร้องเพลงที่สถานีวิทยุจส4 ตอนนั้นนะเจ้าของสถานีวิทยุจส4เป็นทหารครับ
ครับ อ๋อ
ทหารผู้หญิง
ทหารหญิง
ชื่อ คุณนายทองคำร่มโพ
อ๋อ
แล้วนอกจากชื่อนี้แล้วก็ยังทำธูปหอมร่มโพทองด้วย
ทำธูปหอมด้วยครับ
ครับ
ครับ
แล้วช่วงที่เอาผมมาพอชนะปั๊บแกก็จะตั้งชื่อ ตอนนั้นคนที่กำลังดังเลยที่ พูดถึงกำลังฮือฮาก็คือสังทองสีใส
ช่วงเวลานั้น
ช่วงเวลานั้น
สังทองสีใส
แกก็ไปให้พระตั้งสังทองสีใสแกทำธูปหอมร่มโพทองสังทองสีใสสดใสร่มโพทอง
อ๋อ
มันคล้องจอง
ตกลงพระตั้งหรือสังทองตั้ง
ก็ทำแค่สองคนใช่ไหม
ไม่เขาเอาชื่อนี้ว่า
ไม่ใช่ว่า คนที่ได้ทุนที่ทำเนี่ยทำสองคน
พอทำผมคนแรกเลย
ทำคนแรก
คนแรก
อะไรทำไม
แต่เขาชอบเพลงสังทอง
อ๋อ
อันนี้หน่องนี่หน่องอะไร
แล้วทำคนแรกก่อนสังทอง
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วทำไมยังไม่ไปก่อนสังทอง
เอานี่ก็ไปชวนเขา
ครูถามหาอยู่
โอ้แกปล่อยแล้วแกปล่อย
อ๋อ
เดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าผมกับลามปามกับรุ่นพี่
ไม่ถูกเราใกล้ชิดกัน
ใช่ผมกับพี่น้อยนี่ ท่านเชื่อไหมครับ ยามลูกทุ่งตกต่ำเราสองคนเนี่ยไปร้องเพลงด้วยกันใต้ถุนบ้านก็ร้อง
ใช่ ครับ
บนล้าวหมูก็ร้อง
นี่ มันมีอยู่ที่หนึ่ง ไปเวทีไทย
ครับ
สดใสเสียงแห้ง
ครับ
ออกไปร้องไม่ได้
ครับ ครับ
เสียงแห้งเลยตอนนั้น
ด้วยความที่ผมรักพวกอะผมวิ่งออกไปจะร้องแทนทั้งที่ผมร้องไม่ได้หรอกแล้วจะวิ่งออกไปทำไม
แล้วไปร้องเพลงอื่นดนตรีมาเพลงนี้แกร้องไปอีกเพลง
ไปร้องอีกเพลงหนึ่ง
ดนตรีขึ้นเราคนจนแกร้องเพลงรอทานน้ำใจ
ตกลงช่วยหรือไปทำอะไร
ซ้ำครับซ้ำ
นึกเห็นเขาร้องไม่ได้เราจะไปช่วย
อยากไปช่วย
แต่ร้องไม่ได้
ครับ
เอาก็
คือคลุกคลีกันมานานแล้วก็
ครับ
รักใคร่นับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับกระเซ้าเย้าแหย่กันบ้างอะไรบ้างหลายคนจะบอกไอ้นี่รุ่นน้องไอ้นี่เข้ามาปี14 ไอ้นี่มาปี 06 07
ครับ แหม มาตั้งแต่ 06 ได้
ทำไมเล่นลามที่จริงแล้ว
ไม่ใช่
เคยคลุกคลีกันพอสมควรครับอันนี้แจ้งให้ทราบก่อน
ครับ กลับมาบันทึกประวัติศาสตร์ ชื่อ ก็ได้รับมาจากพระท่านตั้ง
ครับ
มาจากอิทธิพลความโด่งดังของสังทองสีใส
ถูกต้องครับ
จึงได้เกิดสดใส ร่ม
ร่มโพทองครับ
นามสกุลร่มโพทองก็นามสกุลเดียวกับธูป
ธูปหอมร่มโพทอง
คือนายท่านทำธูป
ถูกต้องครับ
น่าจะชื่อไอ้ธูป เรื่องไป
อะไรพอได้ชื่อแล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องของเพลงอีก ก็อย่างที่บอกแล้วครับจะไปเอาเพลงของครูเพลงคนไหนเราก็คิดว่า
มันก็ไม่ได้เนาะ
เขาต้องเอาเพลงเอกๆครับเนี่ยอย่างครูเพลงคนเนี้ยแกก็จะเอาเพลงเอกให้รุ่งสุริยา ไอเราจะมาขอแกก็คงไม่ให้เราหรอกแต่ตอนนั้นเขายังไม่เจอกัน
ยังไม่มา
ยังไม่เจอกันก็ปรากฏว่า ตัดสินใจแต่งเพลงเองครั้งแรกในชีวิตครับ
ครับ
แบบที่ผมบอกแล้วว่าผมร้องเพลงแนวของรพินทร์ภูไทย
อ๋อ
ชาตรีสอนคีรี
ครับในแนวนี้
รพินทร์กำลังดังเลย แงนดูเมฆฝนบนฟ้า
โอ้
คลึ้มดำคล้ำมาฟื้นฟ้าก็มืดมัวมน
ครับผม
หัวใจคนหนุ่มมันกลุ้มจะเหลือจะทน ก็ดีเนาะคนเวลาคิดอะไรไม่ออกก็มองฟ้า
ร้องเพลงใครบ้างนะ
นะ รพินทร์
รับพิน
ชาตรี
ชาตรี สอนคีรีครับ
สอนคีรีไปหมดแล้วผมรู้
ตายหมดแล้ว
จะต้องย้ำทำไม
แกจะวิ่งออกไปตามหาเขาทำไมแล้วใครจะอยู่ทางนี้เราใครช่วยแกเนี่ย
ตกลงก็เลยมันเกิดแรงบันดาลใจจากแนวเขา
ครับ
เลยเขียนเลย
เลยเขียนเลยมองดูฟ้าก้มหน้า
อ๋อแบบนี้
แล้วก็ เชื่อไหมครับว่าตอนนั้นนะจส.4คุณนายทองคำแกเป็นเจ้าของสถานีพออ่านเสร็จแล้วก็เปิดอยู่สถานีเดียวนั่นแหละ
คือเปิดทีเดียวเลย
สถานีเดียวก็ปีหนึ่งฮะจส.4เปิดอยู่ทุกวันทุกวัน
ครับ
สถานีอื่นไม่มีเปิด
ครับ
จนกระทั่งเพลงสายันตามมาฉันรักเธอเท่าฟ้า
เท่าฟ้าเหมือนกัน
แซงมาเลย จริงๆแล้วเนี่ยผมบันทึกเสียงก่อนสายันประมาณปีหนึ่งแต่ว่า
ครับ มันเปิดสถานีเดียวอ่ะ
เขาดักก่อนเขาวางแผนงานดี
ครับ
สายันก็เกิดก่อนแต่นี่พูดถึงคนตายเยอะ
แล้วไปแย่แกที่แล้วไปแย่แกทำไม
เปล่า สายันเขาแซง
ครับ
อ๋อเขาแซง
ถ้าเขาไม่แซงยุ่ง
ไม่แซงแกก็ไปแล้ว เอ๊ะนี่แกก็ว่าผมมาร้องเพลงเถอะแกไปยุ่งกับแกมากเลยนะครับ
ใช่ไหม นี่แหละครับเป็นที่มาของ ผลงานเพลงค่าด้อยเพียงดินครับ
เขียนเองมันด้วยสภาวะความจำเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง บันทึกเสียงกันตอนนั้นมัน114เลยสิ ค่าด้อยเนี่ย
ตอนนั้นบันทึกอยู่ที่ห้องบันทึกเสียง King Sound
คิงซาว
King Sound
ครับ
ร้องพร้อมดนตรีโอ้โหลำบากมาก
ยุคนั้นเลย
ลำบากมากคือมนตรีแสงเอก
ครับ โอ้
อาเรน
ครับ
ฝีมือสุดยอดครับ
ก็ครูมนตรีนี่แหละที่ทำให้รพินดัง
นี่แหละ ผมไปร้องต้นไม้ล้มฟ้าผ่าแกบอกมันมาเหมือนละพิน
แบบนั้นเลย
มันจะต้องดังเหมือนไอ้พิน
มันจะต้องไปแบบรพิน
ยังไม่ไป
อ๋อ
ต้องมาก่อนมาก่อนแล้วไปที่หลัง ก็ตกลงก็บันทึกครั้งแรกก็คือที่
ก็ปี 14เลย
คิงซาว
2114ครับแต่งเอง ร้องเองเกิดเพลงแรกในชีวิตในสมัยที่ยังเป็นสดใส ร่มโพธิ์ทองเชิญครับค่าด้อยเพียงดิน